คือมันเดินทางมาง่ายมากทุกคน ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆเองจากนิวยอร์กก็มาถึงแล้ว เนี่ยงานพวกนี้เป็นงานฝีมือหมดเลยนะ ดูสิ เย็บกันแบบเนียบมาก เขาไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว ซึ่งเขาก็ดำรงชีวิตของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหากับคนภายนอก ชาวแอมิชผู้หญิงอะไม่ตัดผม ก็คือจะปล่อยให้มันยาวไปจนยิ่งโตก็ยิ่งยาวใช่ไหมคะ คือชุมชนอามิชเนี่ยเป็นชุมชนที่สงบมาก ไม่เกิดเหตุอาชญากรรมอะไรเลยนะคะ จึงทำให้ไม่จำเป็นต้องมีตำรวจอะค่ะ คือเขาชาวลูกบ้านชาวอามิชทุกคนเนี่ยสามารถอยู่กันเอง ปกครองกันเองได้ สวัสดีเจ้า ทุกคนลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตกันแบบไม่มีไฟฟ้า ไม่มีทีวี ไม่มีรถยนต์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไร ที่อเมริกาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่ง ซึ่งเขาได้หันหลังให้กับเทคโนโลยีทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือเขาไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้ทีวี ไม่ใช้รถยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ชุมชนอามิชกันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่แลนแคสเตอร์นะคะ เพนซิลเวเนีย และเราจะพาทุกคนไปตวยกันเจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปตวยกันเลย การเดินทางมาที่แลนแคสเตอร์เนี่ยนะคะ คือมันเดินทางมาง่ายมากทุกคน ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆเองจากนิวยอร์กก็มาถึงแล้ว แล้วพอเรามาถึงนะ คือสองข้างทางเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยแบบทุ่งเขียวขจี มีต้นอะไร เราว่าเขาปลูกข้าวโพด มีสนามหญ้า มีวัว มีม้า เต็มไปหมดเลย และที่สำคัญนะคะ คือเราก็จะเห็นชาวอามิชเนี่ยกับรถม้าของเขา ซึ่งเราว่าแบบมันเป็นเสน่ห์ของเมืองนี้มากๆเลยอะ เออ สวยดีมาก สบายใจขนาด และข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเพนซิลเวเนียเลยนะคะ ซึ่งมันก็คือสะพานที่เก่าแก่มากๆเลย เห็นไหม มันคือสะพานที่มีหลังคาเนาะ เขาจะเรียกมันว่า Covered Bridge ค่ะ นี่เรา เราก็ชะลอให้รถเขาออกมาก่อนหน่อย สะพานนี้มันมีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ นี่ โอ้ ข้างในเป็นไม้หมดเลย
อืม
สะพานก็เป็นสะพานไม้ แล้วก็เชื่อมด้วยปูน ว้าวยอดไปเลย
คลาสสิกจริงๆเลย
อืม ชอบไหม เธอชอบไหม
เมืองนี้เหรอสวยดี
ใช่ ชอบเมืองนี้เนาะ มันสบายสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะทุกคน มองไปทางไหนมันเขียว ตัดกับสีท้องฟ้ามันแบบ โอ้ย <laughs> มันเหมือนหนองโพ อ๋อ วัวเต็มเลย กินหญ้ากันอยู่ จากที่เราเห็นแดดตอนนี้นะคะ อุณหภูมิข้างนอกประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่แบบฟินมากๆเลยนะทุกคน ไม่หนาวไม่ร้อน โอ้ ดูไซโลเหมือนในเฮเดปะ
เฮเดคือเกม
เคยเล่นเกมเฮเดปะตอนเด็กๆ ไม่เด็กมากประมาณสมัยมหาลัย นี่ เฮเด หอมนะ ระหว่างทางนี่ก็จะได้กลิ่น
ขี้วัว
<laughs> เวลาเราขับผ่านถนนเส้นนี้นะ เราก็จะเห็นรถม้าเนี่ยสวนไปสวนมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ มันก็คือเสน่ห์ของชุมชนอามิชนั่นเอง น่ารักอ่ะ มันรู้สึกแบบ เออ มันดูย้อนยุคดีอ่ะ <laughs>
Many, many minutes later.
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถบัสที่จะไปทัวร์
All right.
ไปดู ชุมชนอามิช
If it gets too cold back there, let me know.
อ่ะ
So as I mentioned, uh,
รู้สึก private tour มากๆ เพราะ ว่าทั้งคันมีสาม
we'll start out with the history of where the Amish came from.
คน ไป
And then the next building, the White Home, that is a Mennonite home. They have electric, they have telephone, very large classrooms, individual teachers.
นั่นไหน
I don't know how many students go there, but probably two, three hundred versus the thirty to thirty-five students.
ก็คือตอนแรกเรามีความสงสัยมากเลยว่า ว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งก่อสร้างของเขาอ่ะมันใหญ่มากเลยแต่ละอย่างเนาะไม่ว่าจะบ้านจะไซโลจะอะไรก็แล้วแต่ เออแต่พอเรามาตอนเราก็สงสัยแบบเฮ้ยเขาใช้สร้างกันด้วยมือเลยได้จริงๆหรออะไรเงี้ยเออแต่พอมาเห็นวิธีการสร้างของเขาแล้วก็ <gasps> โหว้าวมากเลยนะคะเขาก็เหมือนแบบ ใช้เครื่องทุ่นแรงที่ที่ไม่ใช่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องทุ่นแรงที่ไม่ใช่แบบพลังงานอะคือแบบใช้ ใช้ แบบภูมิปัญญาอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็คือใช้รอกสาวขึ้นไปใช้อะไรแรงเหวี่ยงแรงโยนอะไรแทนที่จะเป็นแบบเครื่องทุ่นแรงจากเทคโนโลยีอะค่ะ สุดยอดเลย แล้วก็เขาให้เรามาถึงที่ขายเบเกอรี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแต่เขาห้ามไม่ถ่ายให้เห็นหน้าคนอามิชนะคะ
Amish.
อืม และนี่ก็คือ buggy หรือว่ารถม้าของเขานั่นเอง ซึ่งอันนี้เขาห้ามขึ้นนะคะ แต่ว่าให้เราดูได้ ล้อนี่มันก็เป็นล้อเหล็ก ถ้าไม่มียางมันก็อาจจะแข็งนิดนึงเนาะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดนั่งๆไปเนาะ อืม แต่นี่ตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยค่ะ แต่ว่าขั้นตรงนี้ก็เป็นยางมั้ง เออ ก็นี่เป็นที่ของการเกี่ยวม้าไป สิ่งที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะของชาวอามิชเนี่ยเขาบอกว่าชาวอามิชเนี่ยเขาจะทำงานฝีมือแบบเก่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์จากไม้ หรือว่าแบบงานคราฟต์งานฝีมือทั่วๆไปเนี่ยเขาทำได้สวยแล้วก็เนียบมาก อย่างตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นบ้านนกเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาก็เอาไม้มาตัดมาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ได้ขายแพงนะทุกคนอ่าหนึ่งอันเนี่ยสิบเหรียญ สิบจุดห้าศูนย์ อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เอาไม้มาประกอบทำเป็นบ้านนก แล้วก็แบบมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะ อย่างข้างๆอันนี้เป็นน้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้าเอาไว้ เขาเป็นบ้านนกอีกเหรอ อ๋อ เออ แต่ว่าคือทำมาจากพวกน้ำเต้าแล้วก็ไปเคลือบแล้วก็วาดรูปอะไรเงี้ย
สวยนะ
เออ ราคาก็โอเคนะคะ อันละยี่สิบสองเหรียญ ตรงที่จับนี่เขาก็เป็น เป็น เป็นหนังเนาะ เออ เป็นงานเขาเนี้ยบมาก และสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงเนาะ เขาว่าแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรพวกเนี้ย พวกแบบโต๊ะเก้าอี้เตียงอะไรที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยเขาทำเนี้ยบมากๆ ทำมือด้วยนะ handcraft และนี่ก็คืองานพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เป็นงานไม้ของเขา
Wow!
มีเขียงมีชั้น อุ้ยหอมมากเลย ฮ่า มีเขียงมีชั้น เอาไม้มาทำนาฬิกา อันนี้ก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ อืม หอมจังห้องนี้ คือเขาบอกว่าชุมชนอามิใช่ไหม ผู้ชายเนี่ยก็จะแบบไปทำไร่ทำฟาร์ม ทำงานที่แบบเป็นงานแบบแมนๆผู้ชายทำอะเนาะ ส่วนผู้หญิงก็จะทำแบบเอ่อเย็บปักถักร้อย เย็บผ้า ถักผ้า ทำกับข้าว ทำขนมอะไรอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เลี้ยงดูลูกๆนะคะ เออ อย่างข้างหน้าเราเนี่ยก็เป็นผ้าปักของฝีมือของชุมชนชาวอามิชนะ หกร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะคะ อ่า ซึ่งไซส์อันนี้ก็ซื้อไซส์ queen นะ นี่เขามันเขียนว่า queen เนี่ยงานพวกนี้เป็นงานฝีมือหมดเลยนะ ดูสิ เย็บกันแบบเนียบมาก handmade ป่ะนะ handmade สิ เย็บจักกันเลย อืม เอ่อ art toy หรือเปล่า อาชีพหลักของชาวอามิชก็คือการทำฟาร์มนะคะ อันนี้ก็คือฟาร์มของเขา เราเข้ามาดูกัน
นี่เป็นที่เลี้ยงไก่
อืม ที่เลี้ยงหมา คอกอะไรนี่ก็คือใช้ในชีวิตจริงเลยนะคะ เออ เพื่อนเราก็มาซื้อหมาที่นี่ ตรงนี้เขาบอกว่ามีลูกหมาขายนะ มาดูสิ Hi Puppy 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 อ๋อ
มีอยู่ตัวเดียว
โย่ตรงนู้น sleeping อยู่ มีไก่เหมือนเป็นลูกไก่ <laughs> ไก่ทอด สีสี คือสกูตเตอร์ของชาวอามิชนะคะ ซึ่งเขาไม่ขี่จักรยานกันนะทุกคน เขาจะไม่ปั่นจักรยาน เพราะเขาบอกว่าจักรยานอ่ะมันเร็วเกินไป ดังนั้นเขาก็จะคือไปด้วยแบบไถไปเรื่อยๆ ไถไปเรื่อยๆ แต่ก็มีล้อที่ทำให้มันเร็วกว่าการ เดินปกติ อืม ทั้งทัวร์มีอยู่สามคนก็เลย ก็เลยต้องใช้ ถ่ายรูปด้วยกัน โอเค one two three uh your your yeah it's covered the face.
Uh.
เมื่อกี้คุณพี่ไกด์ก็เล่าให้เราฟังนะคะว่าชุมชนอามิชเนี่ยเขาไม่ใช่ชุมชนปิด ซึ่งเขาอ่ะเปิดแบบว่าเออถึงถึงเราถึงได้เห็นว่ามันมีบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแบบมีแอร์มีรถมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนอื่นน่ะก็มาอยู่ได้ในชุมชนอามิชนี้นะ เราก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งเนาะว่า เอ๊ะเขาไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วทำไมมันถึงมีเสาไฟตั้งอยู่ที่ข้างหน้าอย่างนี้ อย่างเงี้ยมีเสาไฟหลวงอย่างนี้เลยนะ คุณพี่ไกด์เขาก็บอกเราว่า จริงๆแล้วเสาไฟหลวงเนี่ยมันคือรัฐบาลเนี่ยเขาขอผ่านทางส่งไฟไปให้เมืองอื่นใช้ แล้วเขาก็จะจ่ายค่าเช่าที่เขามาตั้งเสาไฟเนี่ยให้กับชุมชนอามิช ซึ่งก็เป็นข้อตกลงของทางรัฐบาลกับชุมชนนะคะ และทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นกฎตายตัวไปซะทุกสิ่ง ไม่ได้ว่าแบบทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขาก็บอกเนาะว่าอย่างเรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็สามารถยกเว้นได้ คือไม่ได้แบบว่า fix ว่าห้ามถ้าทำเนี่ยผิดกฎหรืออะไรเงี้ยมันก็จะต้องดูเป็นเคส by เคสไปค่ะ
Okay.
เออ ก็ได้ฟังพี่ไกด์บรรยายทัวร์แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องอะที่แบบทำให้เราเซอร์ไพรส์เนาะว่า เออเขายัง คงแบบว่ารักษาขนบธรรมเนียมหรือว่าวัฒนธรรมของชาวอามิชของเขาเนี่ยให้สืบอยู่ต่อไป ถ้าเล่าย้อนไปในอดีตนะคะ คือชาวอามิชเนี่ยเขาก็อพยพมาจากยุโรปค่ะ สาเหตุที่เขาอพยพมาจากยุโรปเนี่ยก็เพราะว่าชาวยุโรปเนี่ยไม่ยอมรับในเรื่องของการนับถือศาสนาของเขา และตอนนั้นนะคะในระหว่างนั้นนะก็มีคุณวิลเลียมเพนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยเขาก็ได้ประกาศมาว่าเออรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยจะเป็นที่ที่ทุกคนเนี่ยสามารถนับถือศาสนาได้อย่างอิสระ ชาวอามิชเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะอพยพมาที่นี่ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่แค่เพียงที่เพนซิลเวเนียเท่านั้นนะคะที่มีชาวอามิชอยู่ ในอเมริกาเหนือเนี่ยมันก็ยังมีที่โอไฮโอ มีที่อินเดียนา แล้วก็มีที่แคนาดานะคะ เพียงแต่ว่าที่เพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นชุมชนอามิชที่เก่าแก่ที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดค่ะ แล้วก็ชาวอามิชนะคะเขาก็ไม่มีการคุมกำเนิดด้วย ดังนั้นการขยายครอบครัวหรือว่าการขยายจำนวนของชาวอามิชเนี่ยเราคิดว่ามันก็จะน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นขึ้นทุกวันค่ะ ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนของชาวอามิชนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขาเปิดให้เราเข้ามาดู จากที่เราเห็นตรงนี้เนาะเขาก็เล่าให้เราฟังอะว่าโต๊ะตรงเนี้ยก็คือแบบเขาก็ทำกันเอง เด็กๆก็คือจะนั่งเรียนด้วยกันทั้งหมด เออ บอกก่อนนะคะว่าคนอามิชเนี่ยเขาจะเรียนหนังสือถึงแค่เกรดแปดหรือว่าอายุสิบสี่อะ พอหลังจากจบเกรดแปดเนี่ยก็จะค่อยไปเรียนวิชาชีพหรืออะไรเฉพาะทาง การค้าขายการบ้านการเรือนการเกษตรอะไรก็แล้วแต่เนาะที่เราเห็นเนี่ยก็คือห้องเรียนที่เขาเรียนรวมกันนะ ไม่ใช่ว่าห้องหนึ่งเรียนอ่ะห้องนี้เกรดหนึ่งห้องนี้เกรดสองไม่ใช่ ในในห้องเนี้ยมีตั้งแต่หนึ่งถึงแปดและคุณครูก็จะสอนทุกคนในระดับการเรียนที่แตกต่างกัน นี่อย่างตัวชื่อนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีชื่อเป็นภาษาเยอรมันทำไมถึงเป็นชื่อภาษาเยอรมันหรอ ก็เพราะว่าในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีภาษาของเขาเองนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นภาษาเพนซิลเวเนียดัตช์แล้วก็มีภาษาเยอรมันที่เขาใช้กันนะคะ ซึ่งเขาจะเอาไว้สำหรับอ่านไบเบิลของเขานะคะ มันเหมือนเป็นข้อบังคับว่าทุกคนก็จะต้องมีความรู้เรื่องภาษา High German นี่ก็คือสาเหตุที่เขามีตัวหนังสือ ทั้งภาษาอังกฤษภาษาโรมันอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เวลาในการเรียนของเขาเนี่ยเขาก็จะเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามโมง แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม แล้วก็ครอบครัวคือพ่อเนี่ยจะเป็นคนให้เงินกับลูกเนี่ยแบบคนละเขาบอกเรานะว่าคนละเหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเพื่อเอาเงินของทุกนักเรียนทุกคนเนี่ยมาจ่ายให้กับคุณครูเป็นค่าการสอนหนังสือ นี่และห้องแรกที่เราเข้ามานี้ก็จะเป็นห้องของเด็กผู้ชายค่ะ ตรงนี้นะ เริ่มเลยก็จะเป็นเสื้อผ้าของเขา นี่เห็นไหมว่าอันนี้คือมันจะต้องมีกระดุมอะสำหรับเกี่ยวอันนี้เนาะ แล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยแม่เป็นคนเย็บให้ เนี่ยพอชุดพอโตขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็น ตะขอเกี่ยว เขาจะไม่ใช้กระดุม มันเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็ข้างในก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไง สายคาดเอี้ยมอะเนาะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นเสื้อผ้าเหมือนที่พวกเราใส่กันอะแบบเป็นกางเกงยีนหรือว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเป็นหมวกอะไรเงี้ย เสื้อผ้าพวกนี้คือใส่ได้นะคะ แต่ต้องใส่ก่อนอายุ สิบหก พอหลังจาก สิบหก ก็คือห้ามใส่ อืม แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของพวกเขาเนี่ย บนหัวเตียงก็อย่างนี้อย่าไปถือสานะแอร์มันมันคือเขาสร้างมาเพื่อให้เราได้เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีแอร์ค่ะ เขาก็จะมีไฟฉาย มีนาฬิกา มีแค่สิ่งจำเป็นเท่านั้น แล้วก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์กีฬาของเขานะคะ เขาบอกกันว่าคนอามิชเนี่ย พวกเด็กอามิชอะไรพวกเนี้ยนะ เขาก็ชอบเล่นกีฬาเหมือนที่พวกเราเล่นกันนี่แหละ แบบว่าเล่น บาสเล่นบอลเล่นวอลเลย์บอลเล่นทุกอย่างเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงที่เป็นห้องทำงานที่เขาไว้เย็บผ้า แม่ไว้เย็บผ้า ไว้ทำเป็นอาชีพอะผ้าพวกนี้นะคะก็จะมาจากเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้า เขาก็จะเอามาทำเป็นผ้าห่มเป็นอะไรใช้กันในครอบครัว เออ แล้วเขาก็บอกเราด้วยนะว่าไอ้จักรเย็บผ้าเนี่ยมันก็มีหลายชนิดนะ มันมีตั้งแต่แบบไอ้จักรถ้าเป็นตีนถีบแบบพวกเราที่เราเคยเห็นเนาะ แล้วก็มายกระดับหน่อยก็จะเป็น
แบตเตอรี่เขาใช้แบตเตอรี่ได้
จักรที่ใช้แบตเตอรี่เออ พอเขาใช้แบตเตอรี่ได้เขาไม่ได้ห้ามใช้นี่ ถูกไหม เขาก็ใช้อันนี้ก็เย็บเร็วหน่อยใช่ไหมคะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของเด็กผู้หญิง เด็กแบบประมาณไม่รู้กี่ขวบแหละ แต่ว่าเด็กอยู่ก็อยู่ห้องนี้ ตัวเล็กๆ นี่อย่างเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยก็คือของเด็ก อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าไปโบสถ์ใช่ไหม และอันนี้นะคะก็จะเป็นที่คลุมผม เออ เขาบอกเรามาอย่างหนึ่งนะคะว่าชาวแอมิชผู้หญิงอะไม่ตัดผม ก็คือจะปล่อยให้มันยาวไปจนยิ่งโตก็ยิ่งยาวใช่ไหมคะ เราก็จริงมะเนี่ย เพราะเราก็ไม่เคยเห็น พอดีเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็น แล้วมันก็เป็นกฎที่เขาไม่ตัดผมกัน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แม่เขาเย็บให้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยอย่างเสื้ออย่างอะไรพวกนี้ก็คือเขาเย็บให้ลูกเขาใส่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเด็กโต เซอร์ไพรส์เรามากๆเลยก็คือนี่นะคะชุดของเขาอ่ะจะเป็น ใช้เข็มกลัดอ่ะกลัดไว้ ตามนี้นะ ตามชุดตามอะไรพวกเนี้ย ดังนั้นเวลาแต่งตัวกันอ่ะเขาจะช่วยกันแต่งตัวนะพี่น้องอ่ะ คือเหมือนแบบช่วยติดเข็มกลัดให้ฉันหน่อยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าคือถ้าเราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเย็บเสื้อผ้าใหม่ เราก็สามารถใส่ชุดเดิมนี่แหละ เพียงแค่เลื่อนตัวกลัดออกไป ก็ทำให้ไม่ต้องตัดเย็บเสื้อผ้ากันบ่อยๆนะคะ
Wow!
แล้วก็ชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าสีขาวกับหมวกสีดำ หมายความว่าชุดนี้สำหรับผู้หญิงคนนี้ยังไม่แต่งงานนะคะ ถ้าเกิดแต่งงานแล้วเนี่ย ชุดจะต้องเป็นสีดำทั้งหมดเลยเนี่ย จะไม่ใช่สีม่วง จะมีทั้งผ้าคลุมข้างในข้างนอกเนี้ยเป็นสี เป็นสีดำทั้งหมด รองเท้าสีดำอ่ะ เนี่ย รองเท้าสีดำแบบนี้นะคะ คือสำหรับใส่ไปเรียนไปเวิร์กช็อปเท่านั้น แต่ในชีวิตประจำวันแล้วอ่ะ เขาก็ใส่รองเท้าผ้าใบเหมือนเราอ่ะ เนี่ย เขาก็มีรองเท้าธรรมดาเนี่ย เห็นไหม เหมือนที่พวกเราใส่กัน แล้วเขาบอกว่าพอรองเท้ามันเก่าแล้วนะ แบบรองเท้ามันเน่าแล้วเงี้ย แม่จะเอาไปปลูกต้นไม้ เขาเรียกว่า Mom Shoe Garden นะ ทุกคนเรามาถึงห้องพ่อแม่แล้ว อันนี้นะคะเป็นห้องพ่อกับแม่ ซึ่งพ่อกับแม่ก็จะนอนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเขามีลูกเล็ก ลูกเล็กก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ เพราะว่ายังเป็นเบบีที่ต้องอยู่ใกล้ชิดนะคะ นี่เขานี่ไง ชุดแม่ที่เราบอกไง ถ้าแต่งงานแล้วเนาะ ชุดกระโปรงเนี่ย ชุดของเขาเนี่ยจะต้องเป็นสีดำทั้งหมด แต่ว่าหมวกเนี่ยเป็นสีขาวก็ได้ อืม ชุดเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ ที่ใช้ใช้เข็มหมุดหมุดไว้ นี่เขาก็บอกเรานะอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าห้องพ่อกับแม่เนี่ยคือจะอยู่ใกล้กับประตูออกบ้าน เพราะว่าเวลาพ่อเนี่ยจะตื่นเช้าใช่ปะพ่อจะตื่นเช้าเพื่อที่จะออกไปทำฟาร์มทำนาอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยอยู่ห้องที่แบบติดกับทางออก เพื่อที่จะไม่ให้ไปกวนๆไฟหรือกวนลูกๆในตอนเช้าค่ะ ทุกคนคะ คือชาวอามิชเนี่ยเขาจะไม่มีรูปถ่ายนะคะ เขาจะไม่เคยถ่ายรูปเลย แต่เขาจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ยืน เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน หรืออะไรเงี้ย เขาจะเขียนนะ เขียนระบุตัวตนไว้ว่า คนนี้เป็นใครเกิดวันที่เท่าไหร่ ครอบครัวเนี่ย แทน แทนที่จะเป็นรูปครอบครัว แต่กลายเป็นการเขียนชื่อของคนในครอบครัว แล้วก็ใส่กรอบไว้ในบ้านค่ะ และนี่คือห้องสำคัญ หัวใจสำคัญของบ้านเลยนะคะ นั่นก็คือห้องครัวค่ะ ห้องครัวของชาวอามิชเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของทุกคน เขาจะใช้เวลาร่วมกันในบ้านจนกว่าจะนอนอ่ะ ทุกคนก็จะมารวมตัวกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จนั่งอ่านหนังสือเล่านิทานอะไรกันอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็จะแยกย้ายเข้านอนค่ะ และตอนนี้นะคะก็คือเขาก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแบตเตอรี่ได้แล้ว เขาก็ไม่ต้องใช้เป็นตะเกียงน้ำมันแล้วเนาะ เขาก็เลยนี่ทำเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดตรงนี้ นี่เขาเอาเคยเห็นปะที่เป็นเครื่องสกรูอะเขาก็เอาแบตเตอรี่ตรงนี้มา adapt ใช้ เออเจ๋งนะ แล้วก็ไฟก็เป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วคนอามิชนะคะ เขาก็คือกินเหมือนพวกเราเลยทุกคน ไม่ต้องคิดว่าเขาจะกินอะไรที่มันแบบ ง่ายเขาเรียกอะไรนะ เป็นผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยเขาก็ดื่มโค้ก ดื่มเป๊ปซี่ อะไรเหมือนพวกเราทุกคน แล้วก็จะมีซีเรียล มี อะไร มีนม ซึ่งนมเขาก็ผลิตเองอยู่แล้วเนาะ พวกนี้แม่ก็จะทำเองอะไรแบบผักดอง อาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเรานะว่าชุมชนอามิชเนี่ยเขาก็ไปช้อปปิ้งเหมือนเรา ไป Costco ไป Target ไป Walmart อะไรเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปเลย เพียงแต่ว่า เขาไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว ซึ่งเขาก็ดำรงชีวิตของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหากับคนภายนอกอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อย่าง ทีวีเออไม่ใช่ทีวีขอโทษ ตู้เย็นกับเตาแก๊สเนี่ยเขาก็ใช้เป็นโพเพนนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็คือโรงนา โรงม้าอะไรเงี้ยนะคะของชาวอามิช ก็คือเขาก็จะแบบมีอุปกรณ์การซ่อมมีอะไรหลาย ๆ อย่าง นี่รองเท้าม้า เกือกม้านะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือชาวอามิชเนี่ยเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะ แม้ว่าเขาจะมี tobacco ของเขาทำขาย แต่ว่าเขาไม่สูบ
หมายถึงว่าเขาปลูกต้น ยาสูบ
เออปลูกต้นยาสูบแต่ว่าไม่สูบ ชาวอามิชเนี่ยนะคะเขาจะไม่มีโทรศัพท์ในบ้านนะเขาจะมี phone booth ก็คือตู้โทรศัพท์อยู่ข้างนอก ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบของสาธารณะอะเนาะ เราเข้าไม่ได้แต่ว่าเราจะให้มาดูตรงนี้ นี่ในนี้นะคะ มันก็จะเป็นโทรศัพท์ที่แบบเสียบปลั๊กอยู่มันต้องปิดไว้อย่างเงี้ย โทรศัพท์ที่แบบว่าให้โทรแล้วก็เขามีเบอร์เหมือนแบบ Yellow Budget เลยเอ้ย Yellow Book <laughs> แล้วก็เอ่อแล้วก็เวลาโทรไปเนี่ยไม่ใช่ว่าได้คุยกันเลยนะไม่ใช่ว่าปลายทางรับแล้วฮัลโหลนู่นนั่นนี่ไม่ได้แค่ฝากข้อความไว้ค่ะแล้วตอนเช้าค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งเราอาจจะไม่ทันใจเนาะแต่เขารอได้ไม่เป็นไรเขาก็พรุ่งนี้เช้าค่อยมา get back อะไรอย่างเงี้ยอืม ทุกคนรู้ไหมคะว่าชาวอามิชเนี่ยเขาไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีประกันอุบัติเหตุ หรือว่าไม่มีประกันชีวิตนะคะ แล้วถ้าถามว่าแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาใช้ในการรักษาถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาล่ะ ชุมชนอามิชเนี่ยเขาจะมีวิธีการของเขานะคะ ซึ่งเขาเป็นวิธีการระดมทุนค่ะ คือเขาจะเปิดประมูลของอะค่ะ ให้คนอะมาประมูลของแล้วก็ระดมทุนสร้างเป็นกองทุนขึ้นมา เพื่อเอาไว้ให้กับคนอามิชที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเงี้ยนำไปรักษาตัวค่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในแลนแคสเตอร์เองก็สามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้ในการรักษาได้
Okay.
ระหว่างทางเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าเราไม่เห็นตำรวจ เราไม่เห็นรถตำรวจ แล้วเราก็ไม่เห็นสถานีตำรวจเลย มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ แต่ว่าเราก็ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าคือชุมชนอามิชเนี่ยเป็นชุมชนที่สงบมาก ไม่เกิดเหตุอาชญากรรมอะไรเลยนะคะ จึงทำให้ไม่จำเป็นต้องมีตำรวจอะค่ะ คือเขาชาวลูกบ้านชาวอามิชทุกคนเนี่ยสามารถอยู่กันเองปกครองกันเองได้ จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าคนอามิชก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็คือตื่นเช้าเป็นผู้ชายตื่นเช้าไปทำงานทำฟาร์มอะไรเงี้ยตกเย็นมาเขาก็นอนเร็ว เพราะว่าเขาตื่นแต่เช้าเนาะตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆค่ะอาหารเนี่ยมันก็เป็น part part หนึ่งที่สำคัญเนาะในการที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนชาติอื่นๆ อย่างวันนี้เราก็เลยจะมากินอาหารที่ Katie Kitchen ซึ่งเป็นแบบ Amish Cooking เนาะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะกินอะไรเป็นอาหารหรือว่าวัฒนธรรมการกินของเขามันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปกินพร้อมกันเลยค่ะ ไปเวลาไปกินร้านฝรั่งเนี่ยเขาจะมีขนมปังมาให้เราเป็นแบบเหมือนแบบเสิร์ฟมาให้อะไรเงี้ยไม่ได้เสียตังค์ขนมปังเนี่ยเราก็เดาได้ว่าเออเขาก็คือผลิตภัณฑ์จากของที่สวนเขานี่แหละ อืม อืม อืมอร่อยด้วยนะ ซุป of the day ของเราในวันนี้ก็คือ อะไรนะ
แฮมและถั่ว
อืมแฮมและถั่ว อืม อร่อยอ่ะเค็มเค็มตัวเด็ดเลยค่ะ peanut butter
แฮมไม่เหมือนของ peanut butter ที่อื่นเลยอะ
อืม สีมันก็ไม่เหมือนละ สีมันครีมน้อยกว่า ที่อื่นมันจะออกเหลืองๆ แต่ว่ารสชาติมันแบบนุ่มๆ นัวๆ มากเลยอะ ไม่หวานจนเกินไป กินกับขนมปังอร่อย และนี่ก็คือน้ำสลัดของเขา น้ำสลัดอ่ะมันเหมือน น้ำสลัดไข่ที่เรากินกันตอนเด็กๆอ่ะ นึกออกไหมที่แบบ ไม่ต้องมีอะไร รสชาติอะไรมากมายอ่ะ มันก็จะเปรี้ยวๆ แล้วก็เป็นแบบสลัดครีมสลัดไข่ เออ อร่อย นึกถึงน้ำจิ้มที่ตลาดนัดออกปะ ที่ที่แบบทำเองอ่ะ ครูสมทรงอะไรไม่รู้ตอนเด็กๆอ่ะ ที่เราต้องไปซื้อมากินอ่ะ เนี่ยสีมันก็คือไข่เลยอ่ะ อืม และอาหารที่เราสั่งเข้ามาแล้วทุกคน เราอ่ะสั่งอันนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นแบบเอ่อ noodle butter ที่มันแบบดูเป็นเส้น homemade อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ แล้วก็มีซอสมะเขือ เขาเรียกนะ เป็นแบบมะเขือเทศอยู่ข้างบน อืม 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 อร่อยมาก อันนี้เป็นของไผ่ meatloaf กับ เอ่อ มันบด แล้วก็โคสลอ
Wow!
มันเป็นความเรียบง่ายที่อร่อยมากๆเลยนะ คือเราว่าเครื่องปรุงเขามันไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนอะคือมันมีแค่เพียงเกลือพริกไทย มะเขือเทศ เนย หรืออะไรพวกเนี้ย แต่ว่าทุกอย่างพอมันลงรวมๆกันแล้วมันแบบอร่อยมากเลย ซึ่งมันออกมาจากความสดอะเราว่าน่า มันหวานๆที่ไม่ใช่หวานน้ำตาลอะ สิ่งที่เราได้จากการที่มาศึกษาเรียนรู้ชุมชนอามิชครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตให้มันเรียบง่ายอะค่ะ โดยที่ไม่โฟกัสกับเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต แต่ว่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวอย่างเช่น ครอบครัวเพื่อนฝูง แล้วก็งานที่มีความหมายกับการใช้ชีวิต แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตอะมันแบบเรียบง่ายแต่ว่ามีความสุขมากๆเลยอะ